วันนี้จริงๆ หลายคนไม่รู้นะครับว่าแมนยูไนเต็ดของเรามีโปรแกรมลงเกมอุ่นเครื่องนะครับ แม้ว่าจะเป็นสัปดาห์ฟีฟ่าวีคนะฮะจะเป็นเกม friendly match แบบปิดสนามไม่ให้นักข่าวเข้านะครับ ลงสนามพบกับบาร์นสลีย์นะครับ ก่อนหน้านี้เจอเบอร์ลี่ไปแล้ว แต่อันนี้คือเจอเจ้าตู่บาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันสมัยก่อนเคยโลดแล่นอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนแรกมีกระแสข่าวว่าคอบี้เมนูจะได้เคาะสนิมหลังจากเจ็บตั้งแต่เจอกับเรอัลมาดริด pre-season ที่ผ่านมานะครับ แต่สุดท้ายไม่น่าจะไหวนะยังเร็วเกินไป แต่ว่าจะได้นักเตะคนหนึ่งกลับมาก็คือเซร์คิโอ เรกิลอน พร้อมกันนั้นครับ กระแสรุนแรงที่สุดของแมนยูเมื่อวานที่ผ่านมาน่าจะเป็นดาบิด เดเก อาหลังโพสต์ IG Story ว่าอยู่เมืองแมนเชสเตอร์นะ ล่าสุดไปโผล่ดูเกม บอลหญิงระหว่างแมนยูกับเปแอสเชนะครับ การปรากฏตัวของเขาสร้างความสั่นสะเทือนให้กับอังเดร ONANA หรือไม่นะครับพร้อมกันนั้นครับมีอดีตเด็กป๋าอยู่คนหนึ่งครับผู้ช่วยเฟอร์กี้เลเน่มูเลนสตีนชี้เลยครับว่า 2 นักเตะชุดปัจจุบันของแมนยูตามความเร็วของพรีเมียร์ลีกไม่ทันทำให้แมนยูเต็ดฟอร์มไม่ดีจะไปใครเดี๋ยวเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่า Big News ผมไปเริ่มต้นที่ Harvard Web กันก่อน week ที่แล้วอลหม่านมากเรื่องสเปอร์กับลิเวอร์พูลไม่ตีเส้นไงไอจังหวะล้ำหน้าหรือไม่ล้ำของลุยส์ ดิอาซนะครับแต่ week นี้เนี่ยเป็นเรื่องใบแดงครับของโควาซิชที่มีแต่คนมองว่าเขาควรโดนแต่ว่าจังหวะที่ไปเสียบใส่มาติโอเดกาได้แค่ใบเหลือง และพอดู VAR ก็ไม่กลับคำตัดสิน เว็บบอกแล้วว่าควรเป็นใบแดงนะครับ ส่วนจังหวะที่ 2 ที่ไปใส่ดิแคนไรท์มองว่า VAR ไม่ได้ไปดูเพราะผู้ตัดสินมองให้เป็นแค่จังหวะฟาวล์เฉยซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ลูกเสียบดิแคนไรท์ผมมองว่าจริงๆ ถ้ามองดีๆมันโดนบางๆนะครับ แต่ว่าโอเคลูกแรก แดงก็ได้ เหลืองแก่ๆก็ได้นะครับ แฟน แมนซิตี้แฟนอาร์เซนอลคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแต่มันเคยมีลูกแบบนี้ไงกับเคอร์ติสโจนส์และคาเซมิโร่เมื่อฤดูกาลที่แล้วมันเป็น red card เองใช่ไหมทีนี้ยูโร 2028 ก็คือไม่ใช่ปีหน้านะ 2024 นี่คือเยอรมนี 2028 นะครับ ได้เจ้าภาพแล้วก็คือ 5 ชาติทีมชาติอังกฤษ เวลส์สกอตแลนด์ไอร์แลนด์เหนือและไอร์แลนด์นะครับ เป็น UK บวกไอร์แลนด์อีกชาติหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยมันมีดราม่าเรื่องของสนามนิดนึงครับ คือปกติแล้วเนี่ยสนามที่ใหญ่ที่สุด รองจากเวมบลีย์ในอังกฤษก็คือโอลด์ทราฟอร์ดนะครับ แต่ครั้งนี้ครับไม่มีทั้งสนามแมนยูและก็สนามลิเวอร์พูลนะครับภาคเหนือเนี่ยที่จะเป็นเจ้าภาพคือสนามซิตี้ครับเอติฮัดแล้วก็จะมีเอเวอร์ตันภาคกลางเป็นวิลล่าพาร์คนะครับแล้วก็จะมีเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย เช่นเดียวกับท็อตแนมฮอสเปอร์นี้สนามใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ของทางฝั่งสกอตแลนด์ก็เป็นเฮมเดนพาร์คนะครับมันมีเหตุผลครับของแมนยูเนี่ย ให้กำหนดการกับยูฟ่าไม่ทันว่ามีแผนจะ renovate สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดเพราะมันเก่าเหลือเกินหลังคาก็รั่วหมดแล้วไม่มั่นใจว่าจะเสร็จทัน 2028 นะครับนี่เป็นการยื่นเอกสารครั้งสำคัญว่าแมนยูจะมีการ renovate แน่ๆนะครับปีนี้ 2023 คุณมีเวลา 5 ปีนะฮะรีบไปสนามก่อนที่มันจะ renovate แล้วมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับทริปสานฝันเดือนหน้าเจอกันแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวจะจัดอีกทีนึงเมษายนให้เตรียมเอาไว้เลยนะครับจะยังคงยืนราคาเดิมที่ 99,999 ผมจะจัด ปีละ 2 ครั้งนะครับก่อนที่มันจะ renovate แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปที่อื่นนะครับย้ำกันให้ฟังเลยนะฮะทีนี้ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์โอ้โหกำลังขึ้นหม้อเหลือเกินตอนนี้มีแต่คนชมนะแกเปิดเผยให้ฟังเลยว่า จิตใจของเขาดีขึ้นเพราะเดวิดเบคแฮมโทรมาหาในเกมที่ทำเข้าประตูตัวเอง เกมเจอสกอตแลนด์ own goal ไปเบคแฮมโทรบอกว่ารับมือกับ เหตุการณ์แบบนี้ยังไงอย่าไปสนใจนะครับเล่นโฟกัสเฉพาะตัวเองนะครับแล้วเขาบอกเบคแฮมเนี่ยเป็นคนที่เขาเชิดชูมากแล้วก็มองเป็นแบบอย่างเขาช่วยตัวของแม็กไกวร์ได้เยอะจริงๆนะครับวันนี้ก็มีคลิปออกมาที่โด่งดังมากๆคุณผู้ชมลองไปดูคลิปคือจังหวะที่เดิน กลับหลังเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มดีใช่ไหมแฟนบอลก็ตะโกนแฮร์รี่แฮร์รี่ไอ้นี่เพิ่งจะเอาของออกมานะโยนเสื้อให้กับแฟนบอลเลยนะครับมีแต่คนชมนะฮะช่วงนี้คนเราเห็นไหมมันไม่มีทางที่มันจะแบบ พินาศตลอดชีวิตหรอกมันแม็กไกวร์ตอนมีแต่คนชมว่าโอ้โห ไม่เหมือนจาดอนซานโชเลยนะมีความเป็น professional ซ้อมอย่างเดียวสุดท้ายโอกาสก็กลับมาแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยอเล็กเตเลสครับอดีตนักเตะของเราตอนนี้ไปอยู่กับโรนัลโดนะอัลนาเซอร์แต่งงานแล้วครับเตเลสแต่งงานกับวิกตอเรีย นี่คือภรรยาของเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพิ่งจะจดทะเบียนกันไปเมื่อต้นเดือนนะครับไปแต่งที่มาลดีฟโอ้โหสวยสดงดงามมากๆเตเลสเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ค่าเหนื่อยจากแมนยูสูงมากนะครับจากการเปิดเผยก็คือโอเลกุน่าโซชาไปเซ็นมาแป๊บเดียวจากปอโตให้ค่าเหนื่อย 90,000 ปอนด์นะฮะนี่ไปชายหาดที่มาลดีฟนะครับถ่ายรูปมาสวยสดงดงามมากๆนะครับแฟนสวยมากเลยนะครับชื่อวิกตอเรียนะครับก็จดทะเบียนและอันนี้ก็ทำพิธีทางศาสนาแล้วก็ประกาศให้คนได้รู้ว่าแต่งงานกันเรียบร้อยนะครับอ่ะก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียอดีตนักเตะแมนยูก็เอามาให้ทราบกันแล้วกันนะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าครับผมจะไปเริ่มต้นจาก ดาวิด เดเก อา และอังเดร ONANA มีการวิเคราะห์เกิดขึ้นด้วยนะครับว่า ONANA ลูกแบบ ที่ผิดพลาดมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวไปหาคำตอบกันเต็มๆได้เลยนะครับว่าเขากดดันจากการมาเป็นตัวแทน ดาวิด เดเก อา จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้2นักเตะที่อดีตผู้ช่วยเฟอร์กี้ชี้ว่าคุณกำลังเป็นจุดอ่อนของแมนยู2คนนั้นคือใครห้ามพลาดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับแม้ว่าจะไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเรามาเก็บตกสินค้าที่มีอยู่ในคลังกันครับเหตุผลเพราะว่าเมื่อวานนี้เราปล่อยเสื้อ street fashion ไปปรากฏว่ามีแฟนบอลตาดีครับเห็นบอกเฮ้ยกระบอกน้ำอยู่ข้างหลังมันยังเหลืออีกกี่ใบ บอลที่มีลายเซ็นเหลือหรือเปล่าคะแม้กระทั่งผ้าพันคอมีของใครบ้างนะครับผมก็เลยลองไปนั่งดูเฮ้ยมันก็ยังคงเหลืออย่างละ 4-5 ชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้โปรโมชั่นส่งฟรีทุกกรณีและทุกชิ้นจนกว่าคลิปใหม่ on air พรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรงนะครับไปเริ่มที่ชิ้นแรกก็คือลูกฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีคนถามเข้ามานะครับณตอนนี้นะครับเหลืออีก7ใบสุดท้ายนะครับนี่คือบอลที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันตอบคำถามคนที่อยากมีลายเซ็นนักเตะสักครั้งในชีวิตนะครับแม้ว่าอันนี้มันจะไม่ใช่ปากกาเซ็นสดนะฮะแต่ว่าที่เมกะสโตร์เขาเอาลายเซ็นนักฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดชุดใหญ่นะครับสกรีน one by one แผ่นต่อแผ่นนะครับเราก็จะได้เห็น ลายเซ็นของนักเตะที่เรารักแทบจะทุกคนนะฮะเบอร์ 18 คาเซเมโร่แบบนี้นะครับเบอร์ 21 อันโทนี่แบบนี้ นะครับแล้วก็มีสกอตแม็กโทมิเน่39นะครับมีมาคัสแรชฟอร์ดนี้บรูโน่เฟรนันเดสเบอร์ 18 เป็นเซนก่อนที่จะใส่หมายเลข 8 นะครับเพราะฉะนั้นครับมี 7 ใบนะครับอันนี้เคยปล่อยราคาที่ 5,000 บาทก่อนหน้านี้แล้วก็ลดลงมาเหลือ 3,000 นะครับแต่ผมปล่อยไปก่อนหน้านี้ 2,250 บาทเท่านั้นเหลือ 7 ใบสุดท้ายอันนี้ส่งฟรีนะครับแต่ว่าเวลาส่งเนี่ยตามกฎไปรษณีย์เขาจะต้องเอาบอลเอาลมออกนะครับเราก็จะเป็นแฟบๆแบบนี้คุณผู้ชมก็ไปสูบเอาละกันนะครับเหลือ 7 ใบสุดท้ายนะครับอย่างที่ 2 ก็คือผ้าพันคอ Adidas Man United ครับอย่างที่เคยโชว์ไปครับผ้าพันคออันนี้น้อยครั้งมากที่ Mega Store ไม่ได้ผลิตเองครับเพราะ Adidas เป็นเจ้าภาพผลิตเราก็จะเห็นโลโก้ของ Adidas เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับสีเขียวก็คือมาจากเจอร์ซี่ไอตัวชุดเยือนของ Man United นะครับน่าจะเหลืออีก 4-5 ผืนสุดท้ายและราคาถูกนะฮะอันนี้คือ Adidas X Man U นะครับเนี่ยโลโก้ Adidas อย่างเงี้ยครับ ราคา 1,999 บาทจริงๆควรจะต้องแพงกว่านี้แต่ว่าผมได้ไปปล่อยอันนึงที่เพื่อนผมหิ้วเองไม่เสียค่าไอชิปปิ้งนะครับแต่เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดราคาเท่าเดิม 1,999 มีอีก 4 ผืนสุดท้ายนะครับส่วน ตัวของผ้าพันคอนักเตะเนี่ยแม็กโทมิเนและอารอนวานบิซาก้าเหลืออีกอย่างละผืนเท่านั้นนะครับสกอตตี้แม็กโทมิเนช่วงนี้กำลังขายดีแล้วก็วานบิซาก้าคนก็ชอบเยอะอยู่ นะครับเหลืออย่างละผืนนะครับอันนี้ 1,500 บาทนะครับจริงๆในถุงเนี่ยมีคนจองไว้แล้วแต่ว่าก็ cancel มารอบหนึ่งคาเซมิโร่ยังเหลืออีก1ผืน แล้วก็อันโทนี่เหลืออีก1ผืนนะครับเพราะฉะนั้น ตัวของผ้าพันคอนักฟุตบอล 1,500 บาททั้งหมดนะครับเช่นเดียวกับแม็กโทมิเนแล้วก็อารอนวันบิซาก้าด้วยนะครับส่งเข้ามากันได้เลยนะครับอ่ะอย่างต่อไปก็คือกระเป๋าสตางค์ปีศาจแดงครับกระเป๋าตังค์แมนยูของฤดูกาลนี้เป็นสีเทานะครับและซิปเป็นสีแดงสวยสดงดงามมากๆอันนี้เหลืออีก5ใบครับใบละ999 บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นผ้าเช็ดตัวแมนยูไนเต็ดครับผ้าเช็ดตัว 1,790 บาทเหลือผืนสุดท้ายเก็บตกกันนะครับ รวมถึงเสื้อ street fashion ของปีศาจแดงเมื่อวานที่ปล่อยไปนะครับไซส์ S หมดแล้ว M เหลือแค่2ตัวนะครับ L เหลือ8ตัวและ L เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น 1,550 บาทอยากได้ชิ้นไหนส่งฟรีทุกชิ้นจนกว่าพรุ่งนี้1 ทุ่มตรงครับ คืนนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของผู้รักษาประตูครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ WDKR ได้สร้างกระแสในโซเชียลมีเดียครั้งสำคัญนะครับก็ทำให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ยพูดถึงกันเป็นวงกว้างแทบจะเรียกได้ว่าทั่วโลกเลยนะครับเหมือนตัวเขาเองก็รู้นะฮะว่าณตอนนี้แฟนบอลแมนยูคิดถึงนะครับทั้งที่จริงๆแล้วก่อนหน้าที่เขาออกไปจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเงียบมากเลยนะครับใน Instagram ใน Twitter เนี่ยเปลี่ยนภาพไม่มีเอาง่ายไม่มีสีแดงครับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแมนยูไนเต็ดเลยนะครับจนกระทั่งเปิดซีซั่นมาทุกคนก็ยังเห็นว่าเดย์ยังไม่สามารถที่จะหาทีมใหม่ได้เขาก็เลยได้โพสต์ คลิปหนึ่งที่เป็นตัวเองซ้อมส่วนตัวอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เงียบหายไปจนกระทั่งปีศาจแดงเองฟอร์มไม่ดีเลยครับตอนเจอบาเยิร์นมิวนิกแล้วทางฝั่งของอังเดรโอนาน่าพลาด เจ้าตัวก็โพสต์ภาพอยู่กับเพื่อนใช่ไหมครับจนมาถึงเกมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอันนี้ผมว่าชัดเจนนะครับคือเรื่องพวกนี้ครับมันเป็นแผนทางการตลาดนะครับทุกคน นักบอลระดับนี้มีที่ปรึกษา PR อยู่แล้วไม่เหมือนกับเรานะครับที่แบบคิดจะบอกว่ากินข้าวก็อยู่ที่ไหนก็บอกเช็คอินอะไรนักเตะมันมีมูลค่ามหาศาลมากนะครับทีนี้ เดเก อา ได้โพสต์ภาพว่าอยู่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็ไปโผล่ที่ทางฝั่งของเกม สุภาพสตรีเป็น women ที่แมนยูเสมอกับเปเช่ไป1-1ถามว่า เขาอะไรที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงคิดถึงเขามากทั้งที่จริงๆแล้วตอนที่แกอยู่กับแมนยูไนเต็ดใน ระยะ 3-4 ปีหลังเนี่ยก็โดนวิจารณ์แทบจะปีหนึ่ง 4-5 ครั้งอยู่แล้วเพราะมีออกมาผิดพลาด เตะบอลวืดรับบอลหลุดคือมันมีทุกปีตั้งแต่ยุคของโอเลกุนนาร์โซชารับลูกของเลโอเนลเมสซี่หลุดนะครับอ่ะ ความผิดพลาดของเดเก อาเอาจริงๆมันก็ไม่ได้น้อยแต่ว่าพอมันไปเทียบกับ จังหวะการเซฟมหัศจรรย์เขามันเลยกลายเป็นดูแบบเป็นเรื่องเบาไปเลยทีนี้คนที่มาแทนเขาเนี่ยมันยากอยู่แล้วครับการอยู่อินเตอร์ว่ายากแล้วการมาอยู่แมนยูไนเต็ดแม่งยากกว่าเยอะมากๆนะครับก็คืออังเดรโอนาน่าจากความมั่นใจที่เมื่อวานผมเล่าให้ฟังไปนะครับวันนี้มันมีการวิเคราะห์เกิดขึ้นใน The Athletic ครับเขาเอาผู้รักษาประตูเอาพวกโค้ช โก มานั่งดูว่า ONANA จาก ผู้รักษาประตูที่ถือว่ามีฝีมือคนหนึ่งนะครับอยู่อินเตอร์ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นตัว top ของยุโรปเลยแล้วก็พาอินเตอร์ไปถึงรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันพังมันพลาดตรงไหนทำไมมาอยู่กับยูไนเต็ดนอกเหนือจากแค่ pressure มันมีเรื่องอื่นหรือเปล่านะครับปรากฏว่าเขาวิเคราะห์กันว่าท่าเซฟของ ONANA มีปัญหาครับทุกคน คือมันมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าอังเดร ONANA เนี่ยเป็นโกที่ตัวใหญ่ก็จริงครับแต่เวลาที่จะยืนจังก้าเซฟอะครับนิสัยที่เขาชอบทำคือเขาชอบอ้าขาให้กว้างครับทำให้ดูตัวมันใหญ่กว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะป้องกันการเซฟการปิด มุมเสาซ้ายขวาให้มันดูเล็กลงครับถามว่าข้อดีมีไหมข้อดีมีครับคือถ้าหาก สังเกตได้เลยว่าเวลาอันนี้คือจากการวิเคราะห์ผมไม่ได้วิเคราะห์เองนะครับถ้าหากว่ายิงมาแล้วเขาใช้เท้าเซฟอะครับเขาถือว่าเป็นคนใช้เท้าเซฟได้ดีทีเดียวนะครับก็อย่างว่าเป็นคนใช้ เกมเปิดบอลจากฝีเท้าของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ขาเซฟมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นผมเคยพูดครั้งนึงจำได้ว่า ONANA เซฟด้วยขาค่อนข้างแน่นมากนะคือจะยิงลอดขาโกคนนี้ค่อนข้างยากแต่ทีนี้ครับพอมันมีข้อดีก็มีข้อเสียครับข้อเสียที่เขาวิเคราะห์กันผู้รักษาประตูเป็นโค้ชเป็นอะไรเขาบอกว่าคือถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยืนขาอ้ามากเท่าไหร่มันก็เหมือนกับตึกหอไอเฟลหอทาวเวอร์ที่มันมีโอกาสที่จะล้มตัวลงมา ได้ง่ายเท่านั้นนะครับความหมายคือเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนยิงแล้วบอลแฉลบก็จะเห็นได้เลยว่า ONANA มักจะก้าวไปแล้วไม่ถึง พุ่งปัดไปแล้วเซฟได้แล้วไม่พอบอลแฉลบเข้านะครับคุณผู้ชมลองไปดูภาพนี้ครับเขายืนขาจังก้าอ้าทุกลูกอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่อยู่อินเตอร์มิลานนะครับภาพนี้เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละ เห็นไหมว่าจากจังหวะที่เยนเซ่นยิงไปเนี่ยขาของ ONANA นะครับก็คือเท้าขวาเนี่ยมันตายไปแล้วนะครับคือเขาอ้ามาใช่ไหมครับแล้วเขาใช้เท้าปักลงไปทีนี้พอโดนเขาพร้อมแล้วที่จะโดนยิงพอเยนเซ่นยิงปุ๊บบอลมันฉลับเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับบางมากเลยนะครับเขาเลือกที่จะพุ่งตัวไปแล้วซื้อด้วยมือขวาในการพุ่งปัดเพราะว่าขาเขาเนี่ย กางมาเยอะมากเกินไปแล้วครับปรากฏว่าบอลมันอยู่แทบจะตรงกลางเลยสุดท้ายเขาก็เซฟไม่ได้นะครับบอลก็ทะลักเข้าไปนะครับก็เสียประตูนั้นเป็นตัวอย่างแรกนะครับทีนี้ตัวอย่างที่2ครับนักวิเคราะห์ก็บอกว่า มันเหมือนกันเลยในเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเจอเลรอยซาเน่ลากมาลากปุ๊บพอง้างจะยิง ONANA ก็เหมือนเดิมครับอ้าขาให้กว้างครับเพื่อโดนยิงถ้าหากเป็นข้อเขามักจะเซฟได้โดนยิงขึ้นไปข้างบนเนี่ยปัดได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นโกที่ตัวสูงแต่ว่าเลรอยซาเน่ดันยิงแป๊ก miss kick ยิงแป๊กมา แล้วบอล ทะลักเข้ามาอยู่ทางซ้ายมือของ ONANA จากลูกแรกที่โดนเบรนท์ฟอร์ดยิงเป็นเท้าขวาใช่ไหมครับรอบนี้ครับของไบเยิร์นมิวนิกคือเท้าซ้ายของ ONANA ครับได้ทิ้งตัวลงไปแล้วพอขายกปุ๊บเสร็จเนี่ย บอลฉลับหรือว่ายิงมาแป๊กเนี่ยเขาผิดคาดก็เลยลอดแขนครับและเขาบอกได้เลยว่าลูกแบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นอีกนับไม่ถ้วนแน่ๆถ้าหาก ONANA ยังไม่เปลี่ยนวิธีการยืนขาอ้าแบบนี้ซึ่งมีการรายงานเกิดขึ้นว่าโค้ชแมนยูไนเต็ดเองก็เคยมีการพูดคุยไปแล้วนะครับว่ามันเป็นเทคนิคที่ผิดนะครับแต่ ONANA ก็ยืนยันว่าเขาถนัดแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เปลี่ยนยากนะครับคนมาจนถึงอายุ20กว่าๆเท่าไหร่แล้วล่ะตอนนี้ ONANA เท่าไหร่ มันเลยช่วงระยะเวลาที่จะฝึกเป็นเด็กน้อยที่จะแบบเปลี่ยนวิธีการรับหมดแล้วถูกไหมครับเขาก็เลยไม่ได้แก้ไขตรงนี้นะครับคนก็เลยวิเคราะห์กันว่าแบบนี้เนี่ย แมนยูไนเต็ดซื้อโกถูกหรือเปล่าเนี่ยเพราะเหมือนเป็นคนภาษาอังกฤษใช้ว่าเป็น playmaker with a glove นะครับเป็น คนทำเกมที่ใส่ถุงมือนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรฮะกับเทคนิคตรงนี้นะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ The Athletic เอามาเปิดเผยว่าโค้ชโกเขาเตือนอยู่แล้วว่าถ้าหากคุณเป็นแบบนี้คุณจะโดนลูกเลี่ยนไม่ได้เลยนะครับอ่ะซึ่งมันก็แตกต่างนะครับอย่าง ผู้รักษาประตูในยุโรปที่ผมเคยบอกอะท่าเซฟมันจะสวยไม่ว่าจะเป็นมาร์คอังเดร แตร์สเตเกนไม่ว่าจะเป็น มานูเอล นอยเออร์ดาบิด เดเก อาเกป้าแบบนี้ท่ามันจะแบบมือเดียวโกยุโรปอะแต่ถ้าเป็นโกอเมริกาใต้เห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนเอเดซอนท่าไม่ได้สวยมากแต่เขาก็แลกมาด้วยการใช้เท้าที่ดีเหมือนอลิซงเบเกอร์แบบนี้นะครับอ่ะ นี่คือผู้รักษาประตูลึกๆนะครับเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับการยืนอ้าขา จังก้าเซฟด้วยเท้าดีปัดได้เวลาเจอลูกโด่งแต่ถ้าหากเจอลูกเลียดแล้วขาตายไปแล้วคุณเข้าใจว่าขาตายขาตายคือมันขยับไม่ได้แล้วนะโดนฉลับปุ๊บเรียบร้อยเข้าทุกลูกเลยนะครับทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือจำเรเน่มูเลนสตีนได้ไหมเรเน่มูเลนสตีนคือหนึ่งในสตาฟของอเล็กเฟอร์กูสัน นะครับ มูเลนสตีนนั่งดูแมนยูไนเต็ดครับแล้วก็ วันนี้ออกมาพูดว่า2คนที่กำลังจะเดี้ยงในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กลับกลายเป็นราฟาเอลวารานกับคาเซเมโร่นะครับมูเลนสตีนบอกว่าแน่นอนปีที่แล้วเนี่ย2คนนี้เป็นนักเตะตัวหลักโดยเฉพาะทางฝั่งของคาเซเมโร่เลยแต่ว่าพอมาฤดูกาลใหม่ครับอายุที่มันมากขึ้นเกินเลข3แล้วเนี่ย พรีเมียร์ลีกที่ แม่งเร็วขึ้นแทบจะทุกปีปัจจุบันเนี่ยถ้าวัดกันได้เนี่ยจังหวะที่เปลี่ยน transition ไป transition มาถ้าเปลี่ยนเป็นรถคือ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแทบจะทุกคันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคาเซเมโร่กับวาราน handle กับ เกมบุกที่มันรวดเร็วแบบนี้ไม่ได้นะครับแมนยูก็เลยเจอจุดอ่อนมหาศาลโดยเฉพาะถ้าหากวารานไม่ได้คู่กับลิซานโดมาร์ติเนสมันก็เลยยิ่งแย่เช่นเดียวกับทางฝั่งของคาเซเมโร่นะครับแต่ว่าเรเน่มูเลนสตีนก็บอกว่า ตัวของคาเซเมโร่เนี่ยมันมีเรื่องของความฟิตเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าดูแค่ตาเปล่าก็เห็นได้เลยครับสตาฟโค้ชบอกว่าบรูโน่กับคาเซมิโร่โคตรล้าเลยไม่ฟิตมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของบรูโน่แฟร์นันเดสครับมีการเปิดเผยกันออกมาว่าไอ้ลูกที่สกอตแม็กโทมิเน่หม่งให้แมนยูได้ประตูชัยเนี่ยทุกคนในสนามนี่คือวิ่งมาดีใจกับแม็กโทมิเน่หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ไม่น่าเชื่อแมนยูกำลังจะแพ้อยู่แล้วตีเสมอแป๊บเดียวแล้วได้ประตูขึ้นนำนะฮะคนวิ่งมาแม้กระทั่ง ONANA วิ่งมาใช่ไหมครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่ามีแค่บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับที่เขาโดนถอยมาเป็นคล้ายๆกับเป็นตัว quarterback ในการเปิดยาวใช่ไหมไม่วิ่งมาดีใจครับข่าวบอกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าและหมดแรงมากเลยนะครับก็เก็บ อาการดีใจวิ่งครึ่งสนามแบบนี้เอาไว้ให้เวลาที่เหลือนะครับเพราะมันมีสถิติออกมาจากเว็บไซต์ของ FIFPro นะครับเปรียบเทียบ 15 กันยายนเมื่อปี 2022 จนถึง 15 กันยายน 2023 บรูโน่ แฟร์นันเดสเล่นไปทั้งหมด 6,666 นาทีครับไม่เพียงเท่านี้ฮะ ฤดูกาลปีหน้าเนี่ยมันจะเป็น ยูโรและเดี๋ยวมันจะมีเนชั่นส์ลีกอีก ความหมายคือนักเตะโปรตุเกสคนนี้จะเล่นให้กับทั้งทีมชาติและแมนยูไนเต็ดเกินกว่า 80 เกมนะฮะต่อ 1 ซีซั่นนะครับคือนับรวมทั้งปีเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะครับก็เลยทำให้ณตอนนี้ทางฝั่งของบรูโน่ แฟร์นันเดสกับคาเซมิโร่นี่คือเจอปัญหาใหญ่มากก็คือเรื่องความล้านั่นเองนะครับตอนนี้เขาก็เลยมีการคุยกันอยู่ว่า เอริกเทนฮากก็เห็นแล้วนะครับคือเขาพยายามจะแก้ไข วางตำแหน่งของสกอตแม็กโทมิเน่ตั้งแต่ยิงให้กับสกอตแลนด์มาโดยตลอดจนตอนเนี้ยคือก่อนหน้านี้เคยเอาไปเล่นเป็นกองหน้าก็แล้วหน้าต่ำก็แล้วแล้วมันยังไม่ได้ดีเท่าสกอตแลนด์แต่ไอ้2ประตูที่เกิดขึ้นกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับกำลังหาตำแหน่งให้แม็กโทมิเน่อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ได้ฟังแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับวันนี้คือเรื่องผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่ากับเทคนิควิธีการเซฟแล้วก็ สองคนที่ อดีตสตาร์โค้ชของป๋ามองว่าช้าไปเยอะมากแล้วทำให้แมนยูมีจุดอ่อนนี่คือวารานกับคาเซมิโร่นั่นเองนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราเก็บตกของกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราปล่อยเสื้อตัวนี้ไปแล้วก็มีคนนะครับส่งคำถามเข้ามาหาทีมงานเราเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบอลยังมีอยู่ไหมกระบอกน้ำยังมีอยู่ไหมผ้าพันคออะไรอยู่หรือเปล่ากระเป๋าสตางค์เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เลยรวบรวมมาให้กับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้สิทธิ์ส่งฟรีทุกชิ้นจนกว่าพรุ่งนี้จะ on air 1 ทุ่มตรงนะครับไปกันที่ชิ้นแรกครับก็คือลูกฟุตบอลสกรีนลายเซ็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับครั้งหนึ่งครับถ้าใครอยากจะมีลายเซ็นนักฟุตบอลเก็บเอาไว้นะครับแม้ว่าอันนี้มันจะไม่ใช่เป็นลายเซ็นน้ำหมึกนะครับแต่ว่าเป็นลายเซ็นที่เมกาสโตทำแล้วก็สกรีนลงไปที่ลูกบอลทีละอันทีละอันทีละอันนะครับมาได้ลายเซ็นนักเตะครบทุกคนเลยนะครับแล้วก็ทำมาเป็นแบบ Official ด้วยนะครับนี่เบอร์ 6 ลิชาก็คือลิซานโดมาติเนสนะครับมีลายเซ็นทุกคนราฟาเอลวารานอันนี้ฮะ นะครับแล้วก็มีคริสเตียนอีเล็กเซนอยู่ใกล้ๆกันนะครับอันโทนี่ แฮร์รี่แม็กไกวร์ผมเองก็ไม่ค่อยเสียลายเซ็นนะครับจนผมมาได้ทุกอันเลยครับว่านั่งดูว่ามีความสุขมากเลยมาครับแรชฟอร์ดครับหมายเลข10นะครับบอลเบอร์นี้นะฮะบอลโชว์นะครับของเมกะสโตร์นะครับเคยปล่อย 5,000 บาทนะครับลดราคาเหลือ 2,250 บาทเหลือ7ใบสุดท้ายเท่านั้นนะครับใครอยากได้รีบไลน์หาน้องผมเลยสักครั้งมีลายเซ็นติดเอาไว้ที่บ้านเอาไว้ตั้งโชว์แบบนี้ได้เลยอย่างนี้ นะครับ เท่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับชิ้นที่2ก็คือผ้าพันคออาดิดาสปีศาจแดงครับอันนี้สีเขียวที่เป็นแรงบันดาลใจมาจาก ตัวเสื้อเยือนฤดูกาลนี้น้อยครั้งมากที่ Adidas จะทำผ้าพันคอให้แมนยูไนเต็ดอันนี้ไม่กับโซไม่ได้ทำเองนะครับเพราะฉะนั้นตาโลโก้มันจะเป็นโลโก้ Adidas กับแมนยูแบบนี้นะครับตอนนี้เหลืออีก4ผืนนะครับสีเขียวแบบนี้หายาก 1,999 บาทครับส่วนผ้าพันคอของนักฟุตบอลนะฮะเหลือ4คนตรงนี้นะครับน่าจะเหลืออย่างละหนึ่งก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่อารอนวันบิซาก้าอันโทนี่แล้วก็คาเซเมโร่ผืนละ 1,500 บาทนะครับหรืออย่างละผืนตรงนี้4ผืนแล้วหมดแล้วนะใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับกระเป๋าสตางค์แมนยูไนเต็ดครับฤดูกาลนี้สีเทานะฮะลองดูจาก insert ได้เลยครับพอสีเทามันไม่คู่กับซิป มันทำให้สวยงามมากๆซิปสีแดงนะครับฤดูกาลใหม่ 999 บาทเท่าเดิมนะครับน่าจะเหลืออีก 4-5 อันสุดท้ายนะครับแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวไปขึ้น insert ก็ได้ ผ้าเช็ดตัวเหลือผืนเดียวนะครับเก็บตกนะครับ 1,790 บาทนะครับและสุดท้ายเสื้อ street fashion ปีศาจแดงนะครับ S หมดแล้ว M น่าจะเหลือแค่2ตัว L เหลือเยอะครับใครที่ใส่ L นะครับมาเอาไปได้เลยเหลือต้อง8ตัวนะครับเลข XL เหลือ1ตัวเท่านั้น 1,550 บาททุกอย่างวันนี้ส่งฟรีนะครับไลน์มาหาน้องผมได้เลยนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยเรื่องแม็กโทมิเน่กันบ๊ายบาย